สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากเจ๊บอลพารวยมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 ไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของเจ๊บอลทุกท่านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok หรือว่าแฟนเพจFacebook นะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็จะมาบอกขนมไทยนะคะ1ธันวา2564นะคะ ใครพร้อมแล้วบ้างนะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องบอลด้วยนะคะ ทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้หนูด้วย แล้วก็ดูเสร็จนะคะ ให้แชร์ให้หนูด้วยนะคะ ทุกคนค่ะมา งวดที่ผ่านมานะคะ 16 พยนะคะ เราหลุดนะคะทุกคนขาให้ 250 นะคะ ให้ 2520 50 นะคะ ก็ไปออก 57 ซะแล้วไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีความหวังอยู่ที่งวดต่อไปนะคะ ทุกคนขามาทุกคนขาใครพร้อมแล้วบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะ ก่อนที่จะดูนะคะ ทุกคน งวดประจำวันที่1ธันวา2564 นะคะ หนูขอฟัน ไม่ฟันดีกว่า ไม่ฟันดีกว่า แต่จะให้เด่นที่2กับ9นะคะ แต่จะให้เด่นที่เลข2กับเลข9นะคะทุกคนขาให้เด่นที่เลข2กับเลข9นะ ใครชอบพิมพ์ได้เลยนะคะ ว่าใครชอบ2ก็พิมพ์เลข2ได้เลย หรือว่าใครชอบ9ก็พิมพ์เลข9ได้เลยนะคะ แต่เน้นๆเลยคือ29ชอบนะ ชอบส่วนตัวคือ29นะคะ3ตัว1ธันวา2564นะคะ ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ ให้ไปที่ตัวแรกค่ะนะตัวแรกที่เลข9ค่ะ ตัวแรกที่เลข9ค่ะ ทุกคนค่ะ ตัวแรกที่เลข9นะคะ ตัวที่2คือเลข2นะคะ ตัวที่2คือเลข2และตัวที่3คือเลข4นะคะ และตัวที่3คือเลข4ค่ะทุกคนค่ะ ระวังเบิ้ลเบิ้ลไม่มานานแล้วนะคะ ระวังเบิ้ลที่22ระวังเบิ้ล22ด้วยนะคะ ทุกคนขาใครชอบตามได้เลยนะคะ ใครไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ และงวดที่แล้วที่หนูให้ไม่เข้าอย่าดราม่านะคะ เพราะว่า4งวดที่ผ่านมาหนูก็เข้าเด้อทุกคนอย่าดราม่าแล้วก็อย่าด่าหนูด้วยนะคะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็ไม่มีใครรู้เนาะทุกคนเนาะว่ามันจะออกอะไรนะคะ แต่งวด1ธันวา2564ที่9 2แล้วก็4ค่ะเบิ้ล22ใครชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะทุกคนคะเด่นที่2แล้วก็9ใครชอบวิ่งลูดก็2กับ9ได้เลยเลือกเอานะคะทุกคนค่ะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะคะ ดูเสร็จก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์ด้วยนะว่าชอบ2หรือชอบ9นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะในการติดตามนะคะ ฝากกดติดตามน้องบอลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะอย่าลืมนะคะ วันนี้ วันที่20นะคะทุกคนค่ะวันนี้วันที่20นะหนูลงให้วันที่20นะคะเวลา 3:12 น.สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ